ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมเพื่อนรักนะคะ นี่ค่ะเพื่อนรักเจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนรักตั้งแต่สมัยเจอกันใหม่ ๆ เลยยี่สิบสามปีแล้วเนาะ
<laughs> เออ
เออเนาะ วันนี้เพื่อนรักก็ทำอาหารไว้รอเลยนะคะเนี่ยดูสิคะเนี่ยโอ้โหลาบข้าวเหนียวโอ้โหเนี่ยของชอบทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ผักสดๆปลูก
เนี่ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมบ้านเขานะคะ บ้านเขาโอ้โหเขาทำเป็นเอ่อเพื่อนรักคนนี้เป็นเป็นคนใจบุญมากค่ะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ใครจะมาปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีพระท่านอยู่นะคะ ท่านจะกลับมาอีกไม่กี่วันนะคะ ท่านไปไหนนะ
อืมท่านไปเมืองไทย
ท่านไปเมืองไทยอยู่ค่ะ พระครูบานะคะ เดี๋ยวท่านก็กลับมาใครอยากมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็มานะคะ ชื่ออะไรนะ
เออ The Way of Life
The Way of Life นะคะ สถานที่ปฏิบัติปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นของเออเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คนใจบุญคนนี้นะคะ ยุพินนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปชมรอบบ้านนะคะ ปลูกผักเก่งมากเลยค่ะ
ไปดูข้างนอกไหม
เนี่ยค่ะ ดูดูสิคะชะพูก็ปลูกนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ผักพริกก็ปลูกเนี่ย เนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยต้นไอ้ใบเงินก็ปลูกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเขาเป็นคนมือเย็นมากเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็นี่นี่นี่บ้านอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเอ่อดอกดอกชมใบ
ว่านกวัก ฮะ
เออเขาเรียกอะไรไม่รู้
ก็เรียกอะไรอันนี้ว่านว่านนางกวัก
อืม
กวักเงินกวักทองนะคะกวักมาเยอะๆเลยนะคะ
ก อืม
บ้านเขาใหญ่มากค่ะดูนะคะดูหน่อยอ่ะโอ
กอ้เงินมังกร
ยนี่นะคะ แล้วก็มีดูต้นมะกรูดเขานะคะ ดูเขาปลูกนะคะ ของอีชั้นตายหมดเลยค่ะ หมาไปกินเรียบเลย เหลือแต่ตอ <laughs> เหลือแต่ตอค่ะ ของอีชั้นนะคะ ดูดูมือเขาเย็นมากเลยนะคะต้นกล้วยเขาก็ปลูกนะคะต้นกล้วยเขาก็มีค่ะเขามีต้นกล้วย ต้นกล้วยเนี่ยค่ะ ต้นกล้วยเขาเรียกอะไรนะต้นกล้วยตานีเหรอ
ต้นกล้วยเค้กนม
ขอขออนุญาตถ่ายบ้านหน่อยนะนี่นะคะดูนะคะบ้านเขาโอ้สวยมากเลยค่ะ
ได้
บ้านบ้านหลังใหญ่มากเลยค่ะ บ้านหลังใหญ่นะคะ ดูนะคะ เนี่ยมาเยี่ยมเพื่อน นี่มาเยี่ยมเขาครั้งที่สองนี่ลูกชายเขานะคะ หล่อมากเลยหล่อทั้งสองคนเลยโอ้ยลูกชายหล่อนะคะ หล่อที่สุดเลยเป็นนายแบบได้ด้วยนะคะเนี่ย ไปเปิดเปิดร้านอยู่ที่ไหนแล้วนะลูกชาย
อยู่บูเดอกับอยู่ชิเตียนซัน
ลูกชายเปิดร้านอยู่บัวเดอกับคริสเตนซันนะคะ เปิดร้านเอ่อซูชินะคะ ใครจะไปถ้าใครไปที่นั่นก็ไปกินซูชิได้เลยนะคะ อร่อยค่ะซูชิบุฟเฟ่นะคะ นี่นะคะ ใบโอ้นี่ดูดูดูเขาปลูกโอ้ยมือเขาเย็นมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ยว่านเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะคะ ต้นกล้วยก็ปลูกค่ะ ดูดิต้นกล้วยเขาเนี่ยเนี่ยต้นกล้วยตานีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้มันไม่ค่อยสวยแล้ว
สวยแล้วนะนี่ลิงก็มันนี่มันออกให้อยู่เนี่ยเนี่ยสวยนะคะนี่ดูดูดูสิอันเนี่ยมีขนาดต้นกล้วยต้นกล้วยเขายังปลูกติดเลยนะคะเนี่ยดูสิคะมือเขาเย็นขนาดไหนมีหมาน่ารักด้วยนะคะตั้งสี่ตัวเนี่ยเนี่ยดูสิคะเนี่ยโอ้ยสวยมากเลย
มันแก่ เออ
อืมเนี่ยค่ะบ้านเขาเนี่ยโอ้ยขอไหว้พระก่อนนะคะ เขาเป็นคนใจบุญนะคะบ้านหลังนี้สาธุ สาธุเจ้าค่ะเป็นพระ พระ อืมขอไหว้พระก่อนนี่นะคะบ้านเขามี ใหญ่มากค่ะไม่อยากขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปชั้นบนเนาะดูแค่นี้ก็พอเนาะเออโอเคเนาะเออแค่นี้นะคะ อืมดูสิคะหลังใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะโอ้ยมีของครบทุกอย่างเลย
ไหม
ฮะ
ชมข้างนอกไหม
เดี๋ยวไปชมข้างนอกข้างสุดท้ายนะคะให้อีฉันกินข้าวก่อน <laughs> นี่นะคะเนี่ยเนี่ยไปหามาแล้ววันนี้ไม่มีเนาะไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
อันนี้เออจำ
เราไปมาแล้วตะกี้เราไปทำไอ้นั่นน่ะไปทำไอ้ไอ้ บูติกอะไปไปพาพาเขาไปเที่ยวห้างเราทำยูทูบเบอร์ ดังใหญ่แล้วเราอะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะเนี่ยค่ะบ้านเพื่อนสุดที่รัก ที่นี่มาเยี่ยมเขาสองครั้งนี้นะคะเพราะเขา ย้ายมาอยู่สกไกลเลยนะคะเนี่ยโอ้ยสวยมากเลยค่ะเนี่ยบ้านเขา สวยมากๆสวยหลังเบลเลอร์เบลล่าแล้วก็ที่ดินนะคะกว้างแล้วก็เขาแบ่งเป็นที่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับคนมาปฏิบัติธรรมนะคะเป็นคนใจบุญมากยุพินนะคะ ยุพินกับกับกับเอ่อฟิน ค่ะฟินนี่บวชพระแล้วนะคะเนี่ยบวชพระนะคะบวชพระให้เมียนะคะโอ้โหพูดสาธุด้วยโอ้โหไม่เคยเลยนะคะไม่เคยเห็นฝรั่งบวชพระให้เมียนะคะนี่เป็นฟินฟินฟินเป็นฝรั่งคนแรกที่บวชพระให้เมียนะคะนะโมตัสสะได้หมดเลยนะคะสาธุ <laughs> เป็นคนใจบุญมากค่ะคู่นี้คู่รักคู่นี้อยู่กันนานมาก ตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่เจอเจอมานะคะเออวันนี้ก็ก็ขอทานอาหารก่อนนะคะไม่ไหวแล้วหิว แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเราไปดูกันข้างนอกรอบๆนะคะวิวนะคะสวยมากๆเลยที่นี่นะคะนี่เสียดายอากาศไม่ดีนะคะ อืมอากาศไม่ดีเสียดายนะคะเนี่ยพามาชมบ้านเพื่อนหลักเพื่อนเก่าเพื่อนหลักตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ นี่มาชมมามาเที่ยวมาเยี่ยมชมเขาก่อนที เพื่อวูบไปไม่ได้มาเยี่ยมไม่ใช่ใส่ <laughs> ต้องมาเยี่ยมก่อนวูบนะคะ ผู้ชายก็ให้เขาคุยกันแต่เขานะคะสำหรับผู้หญิงก็คุยกันแต่เรานะคะก็นี่นะคะก็ให้ชมบ้านเขานะคะแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันข้างนอกนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกก็ขอลีดาก็ขอกินข้าวก่อนนะคะแล้วคุยกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ติดตาม ใครติดตามก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แต่พระท่านไม่อยู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปเยี่ยมชมนะคะ ไปกราบพระ กราบพระพุทธรูปนะคะ ก็คิดอยู่นะคะว่าเออตัวเองถ้ารู้สึกว่า คือเป็นการรักษาโรคของริดาชนิดหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะริดาว่าจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่สักพักหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวกลับมาก่อนนะคะเพราะริดารักษาอยู่ในระหว่างที่รักษาของคุณหมอก่อนนะคะ
ทานข้าวก่อน
อืม คุยกันนะคะ คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกบ้านนะคะ ว่าเขามือเย็นขนาดไหนปลูกผัก โอ้โห เป็นสวนเป็นแปลงเลยค่ะ เดี๋ยวจะถอนไปให้หมดเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วคุยกันคลิปหน้าค่ะ